ยตีบ่สอดจังว่ามัน
เอาก็ได้69อยู่เด้พ่อ
69 เข้าตรงๆอยู่เด้อพ่อ
ก็จะว่าหกเก้า เออหกเก้าก็ตรงๆนี่ยังว่า
ข่าฝันแม่นเนาะ ผีนาแม่นเนาะบอกเนาะ
ผมใส่ได้ยังว่าห่วยแต่ว่างวดนี้ก็เมื่อคืนนี่โอ้
เออ แดงจึ้งครึ่งเลยบ่พ่อ
มันแดงจริงๆเลยไหม
โอ้โห
โอ้ฝันต่องวด
แต่ว่า แดงยิ่งครึ่งแต่ว่า
เป็นปริศนาอยู่
มันแมนมันเป็นอยู่
คือพ่อนี่มานอนนาจั่งสิฝันแม่นเนาะ มาเท่าใดได้เลขก็เลยนอนอยู่แต่นา
ห่วย มันบ่เห็นก็เห็นอีจับใส่อยู่ของเจ้าจะแบบใดอย่างนี้
ฝันแบบไหนพ่อเล่าให้ฟังหน่อย
ฮะ
ฝันแบบไหนครับ
ห่วยฝันว่ามีคนมากระซิบว่า อยากได้บ่รถจักรยานมาสั่น พุ่นมาสั่น แต่บ่เห็นคนดีนี่แต่ว่าเลี้ยวลงไปทางทิศใต้ยืนทางทิศเหนือเลี้ยวลงไปทางใต้ จักรยานปิ้นหน้าไปทางทิศตะวันออก จักรยานสีแดงจึงคือโอ้คืองามเถอะก็เลยวางสิ
อืม
อืม
เนี่ย บัดนี้ตีวางในจักรยานบัดนี้ก็พอก็เลยมาคิดนั่งคิดว่า จักรยานสีแดง จักรที่มันเป็นเจ็ดแล้วมันต้องเจ็ดมาแล้วบัดนี้
220เหรอพ่อสองล้อเนาะ
เอางวดที่แล้วนี่
ว่าเสี่ยว07นี่เลยเนี่ย
07ว่ะ
แม่น
ว่าสิเอาตัวใดเกาะ
07 70
โอ้ทำไมถึงตีเป็นอย่างนั้นล่ะพ่อ
0770
เนาะ ก็ตีนแล้วก็ว่ามันแดงจึงครึ่งมันเห็นมันจับมันเป็นเจ็ดจักรยานมันสองล้อมันเลี้ยวไปสิบ่เป็นศูนย์บ่ทีนี้
โอ
สอง้ล้อ
ฝันเมื่อคืนนี่ฝันว่าจั่งใดเกาะค่ะ
แม่นแต่ว่าบ่เห็นคนดีเห็นคนสิเบิ้ลใช่อยู่ แต่กันเห็นผู้หญิงหรือผู้ชายไปยืนเทียบอยู่เห็นแต่รถจักรยานสีแดงแต่ว่าติดปิ้นหน้าไปทางทิศตะวันออก
ครับ
ปิ้นหน้ารถไปทางทิศตะวันออกสิ
ฝันเมื่อคืนนี่
แม่น เลี้ยวลงไปไหม
พ่อก็เลยตี
ก็เลยตี07
07
ต่องวด
ต่องวดไว้ก่อนเนาะพ่อเนาะ
แม่นครับ
งวดที่แล้วฝันจั่งใดก็พ่อคือก็แม่นอยู่ 9669
งวดที่แรกก็ว่าพันไปจับกบแล้วก็ไปจับกบ
อืม
กูบอกไงไปจับแล้วก็ จับกบจับก็เป็นเจ็ดแล้วกบก็เก้าแล้วเลี้ยวขึ้นไปไปเห็นนกตัวนึงอยู่หุ่นก็ใส่หกเลยล่ะ96เลยล่ะ
อืม
นกตัวหนึ่ง <laughs> โอ้ยตัวหนึ่งก็ว่าเอามาลงลางก็จริงโอ้ตักได้สามตัวเลยเห็นบ่
เออ
มันยังไปสามตัวคันมันเอาสองตัวก็ดีมันนี่เล่นสามตัวแบบว่าเอาเก็ตใส่ก็ตอกเก็ตเลย
โอ้ยถ้าหกนี่ก็สามตัวเลยเนาะ
โอ้ยถ้าหกก็โอ้ยแต้มเดียวนั่นจะขึ้นไปเจ็ดใส่ก็ที่
สามตัวเลย
ว่า
FC ถืกนำบ่
เอฟพี่ถึงอยู่สองคนแต่ว่าบ่นั่นหัวก็ได้เห็นว่าท่านเห็นก็ถึงจะไม่เอาปานรถว่าท่าน
อืม
โอ้เราก็สิเห็นพ่อรัต
หัวก็ได้เห็นว่าท่านโอ้คือคักแท้ว่าท่าน
แต่ว่างวดนี้ต่องวดไว้ก่อนคือ07
แม่นครับ
แดงจึ้งครึ่งเลยบ่พ่อ
แดงเลยเห็นแล้วแววเขาไม่ได้ไปเห็นจักรยานเลี้ยวไปเนี่ยเห็นจักรยานจอด งามดิจักรยานแต่ว่าเป็นหน้าไปทางทิศตะวันออกสีแดงจึงครึ่งพาดจักรยานก็นี่มางามแท้
เออมันคือแดงจึ่งครึ่งเนาะพ่อ
เออ
รถสีแดง
เฮ้อ
อ้อ
<laughs> แล้วก็ปิ้นหน้าเข้าทางพร้อมแม่เข้าทางที่ตะวัน
โอ
สี
ออกอ้อกไหมบ่
สีอะไรนะพ่อ
สีแดง
สีแดง แดงจึ่งครึ่ง
อย่างนี้คือ แต่ว่าคันปิ้นไปทางทิศตะวันตกมันสิตกอยู่อันนี้ปิ้นเจ็ดท่านออกมันสิออกมันน่ะ
อืม
ปิ้นหน้าไปทางทิศตะวันออกเห็นไหม
โอ้
เออปีนไปทาง
มันก็เลยจะออก
แม่นก็เลยสิออกแต่ว่าวันนั้นเห็นต้นสีแดงที่ครึ่งกับปลอมกูจะแม่มันศูนย์ละเจ็ดละใช่ไหม
จักรยานจักคัน
จักรยานคันเดียว
โอ
ในฝันนั่น
้
ในฝันแต่ว่ามีคนนี่ว่ามีคนนี่มีได้กระซิบว่าเบิ่งใช้จักรยานคืองามแต่วางสิแม่ยังเป็นคันนี้คนไปยืนอยู่หันแปรมันสิตีคนใส่กับอยู่
จักรยานคันเดียว อืม อืม
มันผู้หญิงนี่ตีซีกับผู้ชายนี่ตีหาเขาจังซี่นะ
อันนี้ไม่มีคน
มันมีคนเห็นจักรยานแต่ว่าปิ้นหน้าไปทางทิศตะวันออก
แดงจึ้งครึ่ง
แดงจึงคือ
เออเคยฝันบ่พ่อ แบบเนี้ย
บ่เคยเหลือแต่ว่าให้ตี
พ่อก็เลยตีเป็น07
แม่น
สองล้อไม่ตีป่ะ
สองรอบมันเป็นศูนย์หมดน่ะมันตายเลยก็มันแม่นบ่0770ล่ะ
0770เลยเนาะ
แม่นครับ นี่เขียนอันเด้
เราตีแม่นเด้
เออ
เอาเราตีนี่ล่ะ
จักรยานตีเป็น7
แม่น ล้อมันก็สองล้อ
0
ก็00นั่นน่ะ
700
700ว่าเอาแม่มันเอาศูนย์ตัวเดียวว่าไปศูนย์กลับรถ
เอา07เลยนะพ่อเนาะ
0770อย่างเดียวเลย
โอ้
มีเท่านั้น
งวดนี้สั่งก๋วยเตี๋ยวถาป่ะนี่
สร้างก๋วยเตี๋ยวถาเลย
ฮะ
มือเดียวมือคันฟันต้อยสิบอกให้สามตัวแล้วให้มันเข้ากันนี่
เออ
สิบอกสามเลยครับมันเข้ากัน
สั่งยังนะ
สั่งก๋วยเตี๋ยวกินทาเลย
โอ้
บอก FC สั่งกินเลยเลย ขวบรอดแล้วเดี๋ยวจะปล่อยมือจะปล่อยวางทีเดียว
โอ
เขามาจักงวดแล้วจ้า
สิจะเข้าอยู่
้
พ่อเขามาจักงวดแล้ว
โอ้ยเขามาได้สองงวดเลยเด้มีงวดที่สามหันงวดเป๊ะงวดที่สองงวดบ่มาหาเด้
แมน งวดที่สาม ครับ
อืม บ่มีไผ้มา
โอ
ไม่ใช่มา
สั่งก๋วยเตี๋ยวถาโลด
ทางก๋วยเตี๋ยวกินทาเลยจะได้จ่ายขึ้นดอก
โอ้ ตัวไหนพ่อตัวไหนสั่งก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
0770
0770มักคักเลย
มักเลยละแต่ว่ากันเห็นคนนี่เดี๋ยวไปฟันแล้วก็มันต้องมีตัวสามเขามาละ
โอ
ฟันต้องวดไปฟันอีกกัน
ต่องวดไว้ก่อนนะพ่อเนาะ
ครับ
วาดผีนาบอกแม่นเนาะ
ว่าย
มาด
มือขึ้นบ่ได้จุดให้เพิ่นแต่ว่าซื้อมาแล้วว่าจะจุด
คือคักแท้ละ
เลยเมียใดก็นอนเลย
โอ
ยังไงมากระซิบว่าเห็นว่าจักรยานขั้นมักงามๆสีแดงนี่ครึ่งเดียวไปมันปิ้นหน้าไปทางพุ่น
้ เออ
มันคืองามแต่เลี้ยวไปป้าจักรยานคือมันงามแต่เดียวเดียว
เออ
อืมต่อ
พ่อ
เลี้ยวไป
งวดโตเดียว
ก็เลยตีเป็น 07
ได้กี่07 70เลยล่ะ
70โอ้คือคักแท้ละพ่อเนาะ
โตเดียวโคโล ตีหุ่มหลายตัวนอนออกตัวเดียว
เนี่ยตีมันไหลนั่นหรอกแม่นละ
เออ
อืมอันนี้คือ ล่อแค่แต่ว่าโค้งสุดท้ายฟังไปเรื่อยๆเนาะพ่อเนาะ
โอ้แม่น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 
ฟังไว้เรื่อยก่อน
คือเป็นความฝันเนาะค่ะใช้
เอาเบอร์ให้
ครับ
FC หน่อย FC
วิจารณญาณในการรับ
อ้าว
บอกอยากได้เบอร์ไหม
ชมเนาะค่ะ
อยากได้เบอร์
เอาเบอร์อะไรพ่อ
0 082
ครับ
852
ครับ
4468
อืม
082 852 4468 พอรัด
ครับผม โอ้แม่นแม่น
ไปเลย
นั่งจอมปลวกขึ้นใต้อันตะแคเพิ่น
แม่น อืม
จอบบ่ขึ้น
แม่นคักเนาะพ่อเนาะ
จอมปลวกอยู่ใต้ตะแค
ที่ว่า FC ประทับใจอะไรนะพันคูณพันบ่
พันคูณพันนี่แหละ
ฮะ
พันคูณพันนี่แหละเลขสามตัว
โอ้
เสียววะ
ฮะ
แต้มเดียวนี่แหละ
เอ้ย
<laughs>
ค
อ๋อเปัรียบเทียบเนาะเลขสามตัวเนาะพ่อเนาะสามตัวซื้อตัวใดก็
กๆเนาะ อืม
เออ76โอ้796นั่นแหละ
อืมเข้าเต็มๆเลย
คือบ่ว่า696
คือบ่ว่าแล้วมันเห็นว่าจับเจ็ดก็โอ้ยสิว่าแต่ว่ามันเห็นขึ้นเพื่อ
เออ สัน เต้สามตัวพันคูณพัน
แม่น
บอก FC เท่าไหร่นะ
บอก FC ก็
พันคูณพัน
พันคูณพันแหละล่ะสามตัว
โอ้โอ้
อืม
พลาดตัวเดียวเนาะ
นี่
ปัดตัวเดียวไหม
ตัวนี้เอาพันคูณพันบ่นี่ยกเบิ่งเด้อนี่
งวดนี้เอาเลยนี่เอา50คูณ50เลยนี่
โอ
เฮ้
นี่ตักไงเลยนี่
้ จัดหนักเลยติตัวนี้
จัดหนักเลยนี่อีหลี
โอ
ฝัน
เนี่ย
้
ดีคักแล้ว
ฟันดีครับแล้วนี่
ตัวใดเอาตัวใดกันนี่
เนี่ย เอา50คูณ50ตัวเลยนี่
50คูณ 50โอ้เอารับสายก่อนรับสายก่อนเอา
โอ้ FC โทรหาแล้วพ่อ <laughs> เอารับสายก่อนรับสายก่อนเอาวางก่อนพ่อ
เออวางไว้ก่อน
ไม่เอาพันคูณพันบอกงวดนี้เนี่ย
บัว
<coughs> รับสายก่อนเอา
ต้องสามตัวเนาะ
ครับเอาเหรอ
สายไหมนะคะตอนนี้
อืมรอไปทำอะไรครับ
เออแล้ว เอาขึ้นนี่แหละ
เอาไปซิมว่ะ
เอาไปชิ้นไหม บ่ซื้อละ2
โอ้
บาทบ่ซื้อมันเห็นคักบ่ซื้อดอกกันตัวสองตัวห้าตัว10ตัวบ่ซื้อ
เอาไม่เอาพันคูณพันแล้วบอกพ่อ
ฮะบ่เอาสแตนบายไปก่อน
อันนี้มันสองตัวเนาะ
โอ้
แค่สองตัว
พันคูณพันเขาเล่นสามตัวพุ่นเออ
โอ้ เท่าไหร่พ่อนี่
50คูณ50ตัวไหม
โอ
โอ้
้
หางเดียวฟันไปเลย
เนี่ย หางเดียวเอาหางเดียวนี่
หางเดียวแคนๆนี่
ครับ อืม
คักเทละพ่อ
ตัวใดดันพ่อ
อืม
หางเดียวแขนแขน
อืม
ตัวนี้บ่
70ตัวนี้ละนี่ตัวนี้
โอ
เนี่ย
โอ้้
ซิมไว้ก่อน 50 ตัว
ที่ไม่ก้อนเลยนี่ 50ตัวนี่
ปา
อืม
ดมากหลาย
มักไรนี่
โอ้ตองวดตองวด ใครอยู่เป็นฝันตองวด
ถ้าก็จะเป็นหือบนหือล่างอะไรนี่
อืม
บนล่างไว้นำแล้วเนาะ
นี่ครับ แมนบนล่างไว้นำ
กลับไว้พร้อมกลับเอาเองเด้อ
ครับไปพร้อม
ครับ
บ่กลับ
ย่าง 50
ผม
ให้ดอก
ตัวพันกว่าบาทพ่อ
โอ้เป็นแนวทางเนาะ
กลับให้มันสิอั้นเนาะพ่อเนาะเดี๋ยวขอถ่ายรูปหันมาทางพี่นะพ่อเออ
ครับ อืม
เอาลงแค่หน่อยจ้า ต่องวดไว้